You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement.
ขอดูตัวหน่อย
Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading.
อยู่ โอ้เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวปล่อยนะครับ ปล่อยเมื่อวานนี้ผมก็ปล่อยอย่างเงี้ยครับได้ยินเสียงควายเอ้ยฮะตกได้แล้วปล่อยโง่ชิบหายฮะผมคิดในใจเรื่องของกูเรื่องของกู ไปครับช่วงนี้ปลาคอก ไปสั่งสอนมันต่อ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play
สวัสดีครับทุกคน มิ้นท์ สาระลัวร์ครับผมวันนี้ จะพามาลุยหมายนาน้ำท่วมครับเป็นหมายที่รอมานานมาก นะครับกว่าจะเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับก็ต้องรอให้มีฝนนะครับชาวนาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับพอเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยเขาก็จะปล่อยน้ำที่มันมาเยอะๆเนี่ยเข้าในทุ่งนานะครับเพื่อเตรียมทำนารอบใหม่นะครับก็จะมีหมายแบบนี้ครับประมาณนี้ นะครับ ทีนี้พอน้ำมันเข้าไปแล้วเนี่ยปลาช่อนชอบจะเข้าไปหาอาหาร กัดรังนะครับแล้วก็วางไข่เพื่อที่จะแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ต่อนะครับ จังหวะนี้ครับมันก็จะยากนิดนึงนะครับถ้าเกิด ปลามันพยายามที่จะหาแหล่ง ที่ขยายพันธุ์นะครับก็ ต้องมาตื้อกันต้องมาลุ้นกันหน่อยนะครับแต่ว่า ความพยายามของเราครับ ต้องลุยกับมันให้ได้นะครับผมเดี๋ยวยังไงผมพาไป ลองตีหมายแบบนี้ดูนะครับจะมีผลงานหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดูกันครับผมช่วงนี้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับผม มันตบกับมันตบ มันตบ ตีแม่คอกนะครับมันตบเอาวะ เฮ้ยปลากัดเว้ย <laughs> ผมตีตั้งแต่เช้าวันนี้หมายสวยมากตีไม่กัดลูกคอกนี่เพิ่งจะกัดทีแรกนี่เลย โดนกัดแล้วสบายใจครับ อยู่ โอ้เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาถ่ายรูปใหม่เดี๋ยวปล่อยนะครับ โอ้โหใหญ่พอเลย โคตรใหญ่อะครับ นี่ ใหญ่มาก เอ ครับ กัดนิวตันสีดำ นะครับ อากาศแบบนี้นะครับปลามันจับคู่ทำรังแล้วออกคอกแล้วครับ ก็เลยกัดยากนี่ นะครับ โหหาตีตื้ออยู่ผมมันไม่ใช่สายปลาคอกอ่ะผมก็ตีไป ตามที่มันขึ้นจิบบ้างอะไรบ้างนะครับนี่ผมเจอคอกผมก็เลยตี ช้าๆผ่านมากัดตบไปทีหนึ่งครับ รอบนี้คงหงุดหงิดเต็มที่ฮะ เต็มเหนียวไปเลย นะครับ ยังไงก็ ฝาก ผลงานของกบนิวตันไปด้วยละกันนะครับ ตอนนี้จะปล่อยกันนะครับ บางคนอาจจะมองว่า ปล่อยทำไมเดี๋ยวยังไงก็โดนคนอื่นเอาไปอยู่ดีนะครับ คือผมว่านั้นนะ มันเป็นโชคชะตาของเขานะครับ คือตัวนี้ผมได้แล้วเนี่ยผมก็มีสิทธิ์เก็บนะครับแต่ว่า ความรู้สึกผมคือมันมีลูกนะครับ ผมมองว่านั่นคืออนาคต นะครับยังไงมันก็ เลี้ยงลูกมีโอกาสเลี้ยงลูกให้โตได้มากขึ้นนะครับมีโอกาสขยายพันธุ์มากขึ้น นะครับมันจะไม่ได้เหลือน้อยลงไปนะครับ อย่างน้อยผมเป็นคนหนึ่งที่พยายามจะให้มันมี ประชากรของปลาช่อนอะอยู่ในในนาอย่างเงี้ย ให้พวกเราได้ตกกันอีกนานๆนะครับผมไม่ได้ไปล้างเผ่าพันธุ์มันซะตัดวงจรมันนะครับ เนาะ โอกาสรอดมันจะมีสูงมากขึ้นถ้ามันมีแม่เลี้ยงอยู่นะครับ ขอภาพสวยๆหน่อยนะ
A few moments later.
ครับทุกคน ขยับหมายมานะครับมาอีกฟากหนึ่งเลยฮะคนละอำเภอกันนะครับ มันก็จะมีนาน้ำท่วมเหมือนกันนะครับเป็นหมายลักษณะนี้ นะครับ นะ ผมก็ไม่รู้ว่าปลามันจะมีตัวกัดไหมแต่ว่าผมมองดูลักษณะว่า น่าจะมีเพราะว่า ตรงนู้นเลยนะครับฝั่งนู้นอ่ะมันเป็นแม่น้ำครับแล้วน้ำมันล้นขึ้นมา ล้นเข้ามาก็เข้ามาทางนี้ครับมีปลาขึ้นนะแต่ไม่รู้ว่าเป็น ปลาช่อนด้วยหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองมาตามผลงานดูครับนะนาน้ำท่วม น่าจะมีตัวแหละกัดไม่กัดเดี๋ยวดูอีกทีครับเพราะว่า ลักษณะเหมือนโดนยานะครับเขาใช้ ยาฉีดหญ้าตามคันนานะครับ พวกผักบุ้งอะไรเนี้ย หงิก ตายเป็นแถวเลยนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูครับมีผลงานหรือเปล่า ตามดูครับ โอ้ยหลุด คันหลุดมือ ยาวเลย จะได้ครับ นี่ไง ไม่เอาไม่หลุดนะอย่านะมา ไม่ส่งด้วยครับติดมิ่นหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่เอาตัวมาก่อน ครับ นานี้นะครับมีตัวเยอะเพราะว่ามัน เชื่อมต่อกับแม่น้ำนะครับแล้วมันก็ล้นเข้ามาในในนา โอเค นิวตัน โอเค ไปดูผลงานต่อครับนิวตัน สีน้ำเงินครับตัวนี้ โอเคนะครับผมวันนี้ พอได้ หอมปากหอมคอนะครับ แกล้งลูกคอกบ้างนะครับได้ ปลาจรบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ยังว่าแหละครับปลามัน กัดรังนะครับทำรังแล้วก็ วางไข่เตรียมขยายพันธุ์นะครับ ก็ จะตีปลายากอยู่สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ หลังจากที่ อ่ามันมีลูกมีครอกจนมันทิ้งครอกแล้วครับทีเนี้ย ปลามันก็จะเริ่มกัดดีละ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ ชอบก็ไลค์ก็แชร์คลิปด้วยนะครับผม
One eternity later.
ยังเลยครับเพิ่งมา สั่งสอนลูกคอกครับ <laughs> เจอแม่คอกอีกแล้วครับ ไม่มีเสียง ปลาจรกัดลูกปลาตาม หญ้าตามอะไรเลยนะครับแต่ว่าเจอลูกคอกเยอะมากเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูที่เขา ขยายพันธุ์นะครับช่วงนี้ ผมก็ตีนะครับตีเอาคลิปเอาจังหวะปลากัดแต่ว่าผมคงไม่เก็บนะครับปลาช่อน ตอนนี้นะครับ ลองตีดูครับ ถ้าได้ตัวขึ้นมาผมก็จะปล่อยนะครับ สอนปลาให้รู้ว่าอย่าพาลูกออกมาให้คนเห็นอุ้ย อุ๊ย มีตัวนี่ว่า กัดไม่ตั้งตัวเลยครับกำลังมองงูอยู่มีงูอยู่ตรงนี้ วัดถ้ากระโดดลอยเลยนะครับเห็นตัวเลย ไซส์น่าจะได้สี่ขีดอยู่ครับแม่นะ แม่ปลาช่อน คอกครับ ขอดูตัวหน่อย ผมจะลุยลงไปข้างล่างเลยนะครับ ต้องลุยลงไปเพราะว่า เดี๋ยวจะปล่อยมันนะครับ ผม ตีปลาคอกตีให้มันเข็ดแล้วก็ปล่อย นะครับ มี เสียงให้ได้ยินมาว่า โง่ว่ะ ตกได้แล้วปล่อย ผมก็แล้วแต่ใครจะคิดยังไงนะครับ ผมอยากให้ปลามันมีประชากร เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ให้มันลดไปผมตีให้มันเข็ดเฉยๆ เรียกว่าตีสั่งสอนมันก็ได้ครับ ตัวมันไม่เล็กหรอกครับผมว่าขนาดนี้ ถ้ามันไม่มีลูกถ้ามันอ้วนๆหน่อยผมว่าตัวนี้เป็นโล นะครับ นิวตอนสีเขียวทำงานครับวันนี้ นะ โอเค นะครับ เขาปากล่างสองเล่ม ครับนี่ผมว่ามันโดนแล้วนะครับ ปากข้างบนมีรอยนะครับเนี่ย โดนใครวัดมาแล้วแน่เลย ตัวนี้ตัวแม่แน่ครับตัวใหญ่ ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ปล่อยนะครับ ไป โอเคนะครับ เมื่อวานนี้ผม ก็ปล่อยอย่างเงี้ยครับได้ยินเสียง ควายเอ้ยฮะ ตกได้แล้วปล่อย โง่ชิบหายฮะผมคิดในใจเรื่องของกูนะครับช่วงนี้ปลาคอก ไปสั่งสอนมันต่ออย่างน้อยให้มันเข็ดให้มันกัดเบ็ดยากขึ้นนะครับแต่ถ้ามันไปกัดหรือว่ามันไปโดนไฟช็อตอะไรเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าโอกาสอะถ้ามันไม่กัดเบ็ดคนนะ มันก็โอกาสที่มันจะ มันจะรอดมันจะสูงนะครับมันก็มีอีกแบบนึงคือไฟฟ้านะครับกลางคืนเนี่ยมันชอบมีคนที่แบบใช้เครื่องมือโกงธรรมชาติไฟฟ้านี่ผิดกฎหมายนะครับแต่ก็เห็นมีคนใช้โอเคครับทุกคนเย็นแล้วครับวันนี้ วันที่สองแล้วผมก็ พยายามมาหาตี ปลาช่อนนะครับ ให้มีผลงานมากที่สุดนะครับก็ ตีแล้วปล่อยครับเป็นแม่คอกส่วนใหญ่เป็นแม่คอกครับหมายสวยหมายสวยแล้วก็ แม่คอกแต่ละตัวเนี่ย ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมก็เลยเชื่อว่ามันจะ เรียกอะไรนะ ผมเชื่อว่ามันสามารถปกป้องดูแล ลูกๆของมันได้ค่อนข้างดีนะครับก็เลยปล่อยให้มัน ขยายพันธุ์ต่อไป นะครับ เพราะว่าตัวมันเองก็ต้องคอยกันนกคอยกันปลาตัวอื่นบางคน ได้แล้วก็เก็บว่ามันสิทธิ์ของเขานะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ว่า ถ้าตีได้แล้วก็จะปล่อยนะครับ สภาพหมายสวยผมลุยน้ำมานะครับคลิปนี้คงจบแค่นี้จริงๆแล้วกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะเร่งไปตัดให้นะครับคลิปไม่ได้ลงหลายวันแล้วนะครับ โอเคยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ นะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยครับมานะลุยน้ำมา <laughs> ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับบุยบุย